สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มามุมเดิม มุมพิเศษของจอยก็มุมตรงนี้ละจ้ะ มุมดอกไม้ มุมห้องนั่งเล่นจ้ะ เตรียมตัวรอเพื่อนจ้ะ จะไปนอนค้างบ้านเพื่อนเออเพื่อนเพื่อนเอ้ย จอยก็จัดกระเป๋าซะใหญ่เหมือนกับว่าจะไปนอนค้างเป็นอาทิตย์อะไปนอนค้างแค่คืนเดียวเพื่อนแต่ กระเป๋าใหญ่มากเลย <laughs> จอยจัดกระเป๋าใหญ่มากเลย เหมือนกับว่าจอยจะไปอยู่เป็นอาทิตย์อะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้เดี๋ยวให้ดูนั่นนะกระเป๋าอะกระเป๋านี้ก็คือน้องอ้อมให้เนาะน้องอ้อมเขากลับเมืองไทยย้ายกลับไปเมืองไทยเขาก็ให้จอยจ้ะนะใส่สัมภาระได้เยอะมากเลย ดูทุกคนใหญ่ไม่ใหญ่อะ ดู <laughs> คนกระเป๋าอะ เออเหมือนได้ไปอยู่นานมากเลย ตอนนี้นางก็กำลังออกจากบ้านมารับจอยจ้ะนางอยู่เมืองคัตเตอร์ฟอร์ดจ้ะนะ ก็จะไปทานอาหารบุฟเฟ่กันนัดกันนานแล้วเพื่อนๆ แต่ต่างคนต่างไม่มีเวลาเนาะเพื่อนจอยเขาก็ทำงาน เราก็อยู่กับครอบครัวเขา พอดีช่วงนี้เขาหยุดงานยาวจ้ะนะก็เลยแบบว่า ให้จอยไปนอนค้างเพื่อนจะได้ไม่ต้องมาส่ง คือบางทีขับรถไปกลับวันเดียวเขาน้อง เพื่อนจอยก็เขาเหนื่อยเนาะ จอยก็เลยไปนอนค้างแล้วพรุ่งนี้เช้า ให้เขามาส่งหรือช่วงที่ไหนบ่ายๆหรือช่วงไหนที่นางแบบว่า พร้อมนั่นแหละทุกคน ถ้าช่วงบ่ายนี่รถก็จะเยอะนางก็ไม่ค่อยชอบขับรถบนมอเตอร์เวย์ตอนรถเยอะๆเนาะ อาจจะเป็นช่วงเช้าๆสายๆอะไรประมาณนี้จอยก็กลับบ้าน ส่วนสามีจอยเขาก็จะไปวิ่งเขาก็จะไปนอนค้างบ้านแม่ย่าแล้วก็น้องแอน ก็อยู่บ้าน วันนี้คือเป็นวันที่ว่าน้องแอนต้องไปสอบขับรถจ้ะนะ สอบเอาใบขับขี่ครั้งแรกของนางเนาะวันนี้เนาะ จอยก็หวังว่า นะให้พรลูกเมื่อเช้าบอกว่าขอให้ผ่านนะลูกนะขอให้ได้ใบขับขี่ เพราะว่าครั้งแรกที่นางจะต้องไปสอบนะเพื่อนๆนะไปสอบไม่สอบอยู่ในคอมพิวเตอร์นะสอบลง สอบเอาใบขับขี่เลยเพื่อนๆนะ นั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวยังไงจอยจะถ่ายวิวสวยๆงามๆ ที่เมืองคัตเตอร์ฟอร์ดให้ดูเพื่อนๆนะถ้าฝนไม่ตกก็จะออกไปเดินหาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอะจ้ะ โอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันจ้า เพื่อนมาแล้วทุกคน ไป โอ้ยมันก็จะไปอยู่หลายวันมากเลย <laughs> จอยเหมือนจะไปอยู่หลายวันมาก ไปไปไปนางจอดรถรอละ แต่ไม่ได้ถ่ายนางนะนางไม่ออกกล้องจ้ะ
ถึง เมืองที่เพื่อนอยู่จ้ะ บ้านเพื่อนจอยอยู่ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยนะ อันนี้ก็หลุมฝังศพจ้ะทุกคนเก่าแก่ทั้งนั้นจ้ะนะ ถามว่าบ้านที่เขาอยู่เนี่ยเขากลัวไหม เขาไม่กลัวกันนะทุกคน เขาก็ไม่ได้กลัวกันจ้ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ ที่ฝังศพเหมือนกันจ้ะทุกคนนะจะมีฝังแบบรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ อันนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นเก่าจ้ะนะ ใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูดิ นะถามว่ากลัวไหมเพื่อนจอยไม่กลัวจ้ะอยู่ไปก็ปงไปจ้ะนะเห็นทุกวันน่ะจ้ะทุกคนที่นี่เขาจะเป็น เป็นประมาณนี้แหละ เขาไม่ค่อยเท่าไหร่ อยู่ไปปงไปเห็นไหมที่เขาไม่เขารุ่นใหม่ๆเขาจะไม่ให้สร้างขึ้นแบบอย่างเงี้ยเพราะว่า มันล้มจะเห็นไหม ล้มแล้วก็พังอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ถ้ามีเด็กมีอะไรเข้ามาเล่นนะมาวิ่งเล่นอย่างเงี้ยเพราะอันนี้เป็นเหมือนที่สาธารณะให้คนเดินเข้าได้ด้วยนะเพื่อนๆนะเดินออกกำลังกายอะไรประมาณเนี้ย เด็กเล็กก็มาวิ่งอย่างเงี้ย ทีเนี้ย เด็กบางคนก็ชอบปีนป่ายอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะล้มมาจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ อ่ะนู่นบ้านเพื่อนจอยนี่ข้างหลังมองเห็นอยู่เนี่ย เนี่ยจ้ะ นะดูไปก็ปงไปจะเห็นไหมทุกคนเนี่ยเขาก็จะล้มอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ล้มอย่างเงี้ยเนี่ย ที่แรกจะอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหมนะน่ะบนแท่นหินก็ล้ม อันนี้ก็ล้มเหมือนกัน ทุกทีจะตั้งอยู่บนแท่นหินนะแท่นหิน เขาล้มหักผุพังจ้ะ นะจอยก็พาทุกคนนะเดินดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆเลย นั่นก็หลุมศพแบบ แบบอย่างเงี้ยแหละจ้ะทุกคน สมัยแบบเก่าเก่าแล้วไงเพื่อนจอยเขาเดินขึ้นไปทางนี้จะขึ้นไป park กันจ้ะทุกคนจะมี park อยู่ข้างบนนู้น ป่ะป่ะเดินขึ้นไป ป่ะทุกคน จอยถามว่าจอยกลัวไหมจอยก็ไม่กลัวหรอกจ้ะนะ ไม่รู้จะกลัวอะไรทุกคนเอ้ย ไม่รู้จะกลัวอะไรเพราะว่า ทุกคนก็ต้องมาอยู่ตรงจุดนี้นะ ทุกคนก็ต้องอยู่ตรงจุดนี้แหละจ้ะ แค่ว่า เวลา นะ จะไปตอนไหนแค่นั้นแหละนะ ถ่ายให้เพื่อนได้ดูจ้ะ ดูไปก็ปงไปกับจอย ทางด้านหลัง ลมเริ่มแรง นี่ด้านหลัง ลมเริ่มแรงจ้ะทุกคน เห็นไหมล่ะฝรั่งเขาก็ซื้ออย่างเงี้ย เพื่อนจอย เดินขึ้นไปกันสองคนต้อยต้อย สองคนแม่ลูก นี่จ้ะพังหมดแล้วเพื่อนๆ แตกหักผุพังสุสาน ที่อังกฤษ นะสุสานป่าช้าที่อังกฤษทุกคน อันนี้อาจจะเป็นหลุมใหม่ข้างบนเนี่ย เนี่ยที่มีดอกไม้เนี่ย ดูทรงใหม่ๆจ้ะข้างบนนี้อาจจะ เป็นอันใหม่ปนกับอันเก่าจ้ะ นี่ สุสานเพื่อนๆเอ้ย โรงเรียนเห็นไหมโรงเรียน เขากำลังแข่งฟุตบอลกันนะเสียงคนเฮ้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 นะ ขึ้นเนินทีนี้เพื่อนๆก็ได้ยินเสียงหอบจอยละทีเนี้ย ทีนี้ทุกคนก็จะได้ยินเสียงหอบจอยจ้ะเดินขึ้นเนิน แฟนเพื่อนจอยเขาก็มาเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยทุกเช้าทุกเย็น นะ เออ เริ่มหอบขึ้นเนิน เริ่มหอบแล้วทุกคน หอบก็ เดินไปจ้ะ นู่น เห็นไหม หลาน ก็ยืนรอข้างบน
ธรรมดาเนาะเดินขึ้นเนินนะเพื่อน นั่นนะ ไปเดี๋ยวไปถึงข้างบนจะถ่ายให้ดู นะว่าวิวเป็นยังไง โอ้ย ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆเนินละ เรียกให้เพื่อนอะมาจุงขึ้นอยู่ บ้านเพื่อนจอยตรงนั้น ตรงนั้นมันก็ไม่ค่อยมีบ้านนะแก
ไหน
สุดแค่ตรงนั้นเหรอ
เออตรงนี้มันสุดตรงนั้นเหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นแฟลตหรือเป็นอะไรนี่แหละ
เป็นแฟลตเออ วิวสวยจ้ะ เขาเรียกอะไรเนี่ยเขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
คัสเตอร์
คัตเตอร์เฟิร์ดไอเนี่ย
Graveyard
Graveyard
Cemetery
Cemetery มันมีที่เดียวใช่ไหมตรงเนี้ยกับตรงตรงกันข้าม
เออ มีตรงนี้แล้วก็ตรงกันข้ามแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งของเมืองก็มี
มีอีกเหรออันนี้มันใหญ่แล้วนะแก
ตรงนี้มันเหมือน ฝั่งนี้เก่า
อืม ไม่เห็นไหม
เริ่มแล้วฝั่งนี้
อันนั้นโรงเรียนเนาะ
ใช่ใช่โรงเรียนมโรงเรียน high school
เออมัธยม ใช่ไหม
ใช่ใช่
มัธยมโรงเรียนมัธยม
มัธยมแล้วก็มี เขาเรียกอะไร อ่า สองปีน่ะ college อะ
พอเลยเหรอแล้วอะไรนะไฟแวบแวบแวบไกลๆ นู่นน่ะ นู่นไกลๆมองเห็น ไกลๆเหมือนโรงงานเลย
อ่า
เนาะเหมือนโรงงานเลย
อีกวันวันไหนอากาศดีๆนะจอยสวยมาก
อันนี้สวยดูสิ เนี่ยสวยเนาะ
เออ เออ
เนี่ยเห็น ทุกที่เลยอะ
จะเห็น
พอขึ้นมาบนเนินก็เป็น park สำหรับเด็กเล่นจ้ะนะมีสไลเดอร์มี park ให้คนเดินออกกำลังกายเดินเล่นจากเมืองที่เพื่อนจอยอยู่เนี่ย เออสะอาดอยู่จ้ะ น่าจะจอยก็ได้ถ่ายแบบคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูนอกสถานที่เนาะเพราะว่าเพื่อนจอยก็ชวนมา มาหลายรอบแล้วเพื่อนๆแต่ว่า ต่างคนก็ต่างแบบว่าไม่มีเวลาเจอกันนะจ๊ะนะ เมืองคัตเตอร์ฟอร์ด มีแบบ อะไรให้ทำเยอะเพื่อนๆกิจกรรมให้เดินให้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ขนาด park เขานะเพื่อนๆนะยังเป็นธรรมชาตินะจ๊ะทุกคน แต่ลมแรงๆมันมันอยู่บนเนิน จอยถามเพื่อนว่าเคยมาดูเห็ดแถวนี้ไหมเพื่อนบอกว่าไม่เคยมาเดินมาดูเห็ดหรอก นะไม่เคยดูเห็ด เนี่ยจ้ะ เดินออกกำลังกาย เด็กนางไปตามลูกอยู่จ้ะ ลูกไปเล่นฟุตบอล เห็นไหมคนก็พาหมาเดินออกกำลังกายจ้ะ นี่ไปทางนี้ก็ได้นี่ทางนี้จอยคิดว่าช่วงหน้าร้อนจะมีดอกไม้ขึ้นเยอะดูแล้วนะ
คนก็พาหมาเดินอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนเราจอยอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงไหนเนาะ ไปลูกกำลังเล่นอยู่ หมาก็วิ่งมาทักทายนี่ไงมาละ ตรงนี้ละ เย้มามามาเออเขาเล่นฟุตบอลกับลูกเขา เตะฟุตบอล park เพื่อนๆสวย ได้ยินเสียงนกไหม นู่นเลยเอ้นกเอ้ robin bird อะเพื่อนๆ นะ มา มามาละ เสียงนก เสียงนกเยอะๆแก พอเดินขึ้นมาบนเนินก็นี่เขาก็เล่นฟุตบอลกันอยู่จากกิจกรรมวันหยุดเนาะ พาหมาเดินเงี้ย
บนเนินก็อากาศดีจ้ะแต่ลมแรงจ้ะทุกคน เดินขึ้นมาสูงมากจ้ะนะ เพื่อนจอยเขาก็เคย อยู่บนเนินตรงเนี้ยจ้ะบ้านบนเนินเนี้ยเนาะทีนี้เขาก็ขายไปแล้วเขาก็ไปซื้ออยู่ข้างล่างอ่ะจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ ธรรมชาติดีจ้ะทุกคน อยู่บนเนินก็สามารถมองเห็นไอ้นี่จ้ะวิววิวแบบว่าวิวได้ไกลอ่ะจ้ะทุกคน แต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะแบบเขียวชอุ่มพุ่มสวยอะจ้ะ ช่วงหน้าหนาวก็ก็จะประมาณนี้จ้ะนะ ต้นไม้ก็เหลือแต่กิ่งแต่ก้านอย่างเงี้ยจ้ะพอเริ่มหน้าสปริงนี่ก็โอ้โหกำลังแบบ เขาเรียกนะผลิผลิดอกอะจ้ะ นะ แตกบงแตกใบก่อนออกดอก บางอันก็ออกดอกก่อนออกใบจ้ะทุกคน
นี่จ้ะบรรยากาศ park คนก็พากันเดินจ้ะคนเฒ่าคนแก่พาหมาเดิน เออ ไปเปิดประตูบ้านให้ลูกนะ ฉันจะรออยู่แถวนี้ บอกเพื่อนโอ้ แกลองล้มนะ แกจะวิ่ง แกยิ่งขาสั้นอยู่ เพื่อนไปแล้วจ้ะ ไป ลูกชายคนโตกลับมาจากยิมละ เดี๋ยวฉันจะไปฝั่งนี้นะเล็ก เล็ก ฉันจะไปฝั่งนี้ ไป เดินลงมาจากเนินแล้วจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็จะ เดินดูแถวนี้แหละจ้ะ เขาก็อนุญาตให้เข้าเดินได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยเห็นไหมพังนะเพื่อนๆล้มพังอะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังจ้ะนะ ต้องระมัดระวัง นี่จ้ะ เพื่อนจอยกำลังเดินกับลูกเขาเนี่ยเดินเห็นหมวกอยู่นะเพราะบ้านนางอยู่ข้างเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้เลยจ้ะตรงหัวมุมเลยเนี่ย หัวมุมตรงต้นไม้เนี่ยจ้ะนะ บ้านนาง ถามว่าเพื่อนไม่กลัวไม่กลัวผีเหรอ ซื้อ บ้านตื่นเช้ามาก็จะเห็นสุสานค่ำมาก็เห็นสุสานเขาไม่กลัวจ้ะนะจอยจะตอบแทนเลยไม่กลัวกันจ้ะ จอยก็ไม่กลัวนะเพื่อนๆนะมันเหมือนปงอะนะเหมือนพวกเราก็ปงปงไปจ้ะนะ ปงกับชีวิตปงกับสังขารไปอะจ้ะ นี่จ้ะ ออกไปรอเพื่อนข้างนอกทุกคน เขาก็จะมีเนี่ยนะ มีกุญแจ มีประตูปิดเข้าออกจ้ะ กลางคืนมาเขาก็จะปิดเนาะ เปิดแต่กลางวัน นี่จ้ะทุกคน อีกฝั่งหนึ่งข้ามถนนมาก็ฝั่งตรงกันข้ามเลยจ้ะ เขาบอกว่าห้ามพาหมา ห้ามฟุตบอล ห้ามอะไรสักอย่างสารพัดนั่นแหละจ้ะ ห้ามหมาอึหมาขับถ่ายอะจ้ะ นี่นี่ เห็นไหม เขาจะห้าม ห้ามจักรยาน ห้ามมอเตอร์ไซค์ ห้าม โอ้ หลายอย่างเห็นไหม ก็ดีแล้วจ้ะ อันนี้ส่วนเนี้ยคือจะหลุมเก่าแก่นะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็เก่าแก่แล้วก็ปะปนกับหลุมหลุมใหม่จ้ะ หลุมฝังศพแบบสมัยใหม่อ่ะจ้ะ แบบแบบใหม่อ่ะนะ นะ นี่จ้ะ ดูไปก็อย่าดราม่านะเพื่อนๆนะ เพราะคนเราทุกคนก็ต้องมาอยู่ในป่าช้านี่แหละจ้ะ นี่จอยก็ถ่ายให้ทุกทุกคนได้ดู ถ่ายให้ทุกคนได้ดูได้เห็นป่าช้าเนาะ ที่อังกฤษก็จะประมาณนี้จ้ะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย